สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงพื้นที่ติดป้ายกันอีกแล้วค่ะ อยู่ซอยเพชรเกษม68 นะคะ วันนี้นะคะพี่ๆเขาก็มาติดป้ายที่ที่ดินนะคะ แปลงนี้ค่ะ 2 ไร่กับ 8 ตารางวานะคะ มีโรตีมาขายด้วยค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ อยู่ซอยเพชรเกษม 68 เข้ามาจากหน้าปากซอยเพชรเกษมนะคะ ประมาณ 1.2 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่แยก 27 นะคะ แปลงนี้นะคะเขาจะทะลุแยก 27 ไปถึงแยก 29 นะคะ ติดถนน 3 ด้านเลยค่ะ นี่ค่ะเขากำลังขึ้นป้ายไวนิลให้นะคะ แปลงนี้ติดถนน 3 ด้าน ถนนเป็นคอนกรีตค่ะ โรตีมาอีกแล้วนะคะ มีใครกินไหมเอ่ย นะคะ ก็ที่แปลงนี้นะคะ เราก็เดินวนไปถึงตรงบ้านขาวๆนะคะ วนไป วนขวาไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะไปทะลุแยก 29 ค่ะ อันนี้ก็ขึงลวดนะคะ เป็นป้ายไวนิล แปลงนี้ให้เช่านะคะ แบ่งครึ่งได้ค่ะ จะเช่าทำอะไรก็ บางคนอาจจะไม่ต้องการถึง 2 ไร่นะคะ ก็แบ่งไปสักไร่หนึ่งเช่าค่ะ เขาก็ให้แบ่งนะคะ ไร่ละ 30,000 บาทค่ะ 30,000 บาทต่อเดือนนะคะ ค่าเช่า เข้ามาจากแยก 27 ประมาณ 200 เมตรค่ะ นะคะ 200 เมตร นี่ค่ะ ที่ดินก็จะอยู่ตรงหัวถนนนู่นเลย วนรอบไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือถนน 1 ด้านนะคะ วนขวาไปนะคะ บ้านหลังสีขาวนี่ก็อยู่ในที่ดินแปลงนี้ด้วยนะคะ วนขวาไปก็จะเป็นอีก 1 ด้าน แล้วก็ไปทะลุแยก 29 ก็เป็นถนนอีก 1 ด้าน ทั้งหมดติดถนน 3 ด้านค่ะ แปลงนี้ ก็ตรงหน้ามองไปเขาเป็นซอยตันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกในซอยของเราก็จะเลี้ยวขวาไปเนี่ยค่ะ ก็จะติดถนนอีก 1 ด้านนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวให้เล็งนะคะ กว้างมากเลย เข้ามาเพียง 200 เมตรเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้ จะเช่าทำอะไรก็โทรมาได้นะคะ สอบถามได้ 095-963-0395 นะคะ เขาให้เช่าไร่ละ 30,000 บาทค่ะ ต่อเดือน หลังนี้ก็อยู่ในแปลงที่ดินด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในที่ดินค่ะ นี่ค่ะ ก็กว้างมากๆเลย มันไปทะลุแยก 29 แต่ตอนนี้เราเดินอยู่ที่แยก 27 ถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 4 เมตรค่ะ ก็จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้เข้ามาจากถนนเพชรเกษมนะคะ ไม่ลึกเลยค่ะ ประมาณ 1.2 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาไม่ลึกค่ะ อันนี้เขาล้อมรั้วลวดหนามไว้นะคะ อันนี้ในแปลงที่ดิน นี่ค่ะ ข้างในแปลงที่ดินนะคะ เขาก็จะมีต้นไม้ แล้วก็ต้นหญ้าค่ะ ถ้าไถแล้วนะคะ ปรับที่ดินให้มันโล่ง มันก็จะดูโล่งกว่านี้นะคะ เห็นชัด แต่นี่เรายังไม่ได้ปรับไถดินนะคะ ที่ดินมันถมแล้วนะคะ แต่ว่าระยะเวลาดินมันยุบลงไป มันก็เลยพื้นที่มันก็เลยต่ำกว่าถนนนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นป้ายแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย กำลังขึงให้มันตึงนะคะ ป้ายที่ดิน แปลงนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ เจ้าของยังไม่ได้บอกขายค่ะ แต่ว่าปล่อยเช่าไปก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การติดป้ายไวนิลนะคะ ที่แปลงที่ดินแห่งนี้นะคะ ข้างในก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยค่ะ รู้สึกจะเป็นต้นอะไรเนี่ย เรียกว่าก้ามปูหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ในแปลงที่ดินนะคะ เห็นรั้วกำแพงฝั่งนู้นไหมคะ ก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งค่ะ ที่อยู่แยก 29 อะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะคะ ติด2ที่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ป้ายไวนิลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ โชว์งาน แตนแตนค่ะ ไปต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ